อันนี้เป็น walking street นะครับ เป็นตลาดที่เขายกย่องว่าเป็นแบบว่า night market ที่ดีที่สุดในไต้หวัน แล้วก็ night market ในไต้หวันน่ะมันมีกี่ที่มีกี่เมือง เขายกย่องให้ที่นี่เนี่ย เจ๋งที่สุดแล้ว ที่นี่ชื่อว่าอะไรที่ชื่อว่าตลาด ถ้าออกเสียงผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะครับ ตลาดหรือว่าตงมันน่าจะใช่อันนี้นะ อันเนี้ยที่เขาเรียกว่าโต๊ะฝงซื้อ มันจะเป็นไอเนี้ยไอศครีมโรลถั่วลิสงอะ รสชาติของถั่วลิสงถั่วตัดอะมาก่อนเลย มีแจ่วไหม In Chinese what's it called?
通多饼。
ช่องตัวปิโอ้เท่าที่ผมเห็นนะ หมูสับแล้วก็หัวหอม คือความกรอบนอกมันชัวร์อยู่แล้ว แต่มันส่งผลเข้าไปถึงข้างในด้วย นิดๆหน่อยๆนะ คือความสดของหัวหอมที่เนี่ย ยังสดอยู่ เพราะเขาน่าจะเอาลงไปแป๊บเดียว เพราะไม่งั้นมันจะข้างนอกมันจะไหม้ What's the name again in Chinese?
龙凤腿。
หลงฟ่งถวย เหมือนกินลูกชิ้นอะ ลูกชิ้นไส้ผักอะ